สวัสดีครับไปป่อญ้อสกล คำตากล้าเลยครับ
แนวแซ่บๆขออนุญาตใส่มือ
นี่มื้อนี้มาเบิ่งครับ นี่ครับ
แม่นหยังนี่รู้จักบ่
ส้มปลาลูกเคาะครับนี่
ส้มปลาจ่อม
ปลาลูกเคาะ
จ่อมหยังจ่อมคอก
จ่อมปลาลูกเคาะเอ
<laughs>
อนี่แหละครับ อื
เบิ่งเด้อ
ม
คำแรกแหกมัน อืม
อืม
แบบ คือกันน่ะกับจ่อมกุ้ง
นี่ครับมื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านครับไปบ้านบ้านตำ
บักหุ่ง
บักหุ่งครับ
ไข่บกอก
ใส่บักเกาะ
เฮ้ย
ใส่ปูม้า
นี่ ปูม้าอีสาน
มีมีข้าวปุ้นครับ
ปูม้าอีสาน
อืม
ปูม้าอหย่างบ้านเฮา ปูปลาร้า เอาเอิ้นว่าหยังปูปลาร้าเขาคือ
ปูปลาร้าปูนา
ปูนา
อันนี้ก็ต้มไก่นะครับต้มไก่แซ
ต้มไก่ใส่บักก่อก
บๆครับต้มไก่ใส่บักกอก
แหลกกระตาย
แล่แต่ตายที่มันนวลนันลาเนาะ
อืม
นี่
ลูกสาวมัก
กับลูกสาวครับ อื
อืม
มเปิดหน้าลูกสาวสุด
คุณ
อืม
ทั้งไก่ทอดเอาคักๆพี่น้อง
อืมครับไก่ทอดก็มีครับโครงไก่ทอดก็ตำบักหุ่งแน่
ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องเอ้ยอยากให้กิน
อืม
คือจ่อมกุ้ง จ่อมปลาซิวนั่นล่ะ
จ่อมปลาลูกเคาะ
อืมอืม
อืมจ่อมปลาลูกเคาะครับมันหายาก
โอ้ที่เด็ดของฝากจากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดนะครับปลาลูกเคาะนะครับเว้ย
อืมบักพริกหน่อยเฮาอยู่ใส่แป้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง กุยเด้อบัดนี้นี่ ผู้ใดบ่กินก็ขออนุญาตเด้อจ้ะ ของแซ่บบ้านเฮา อืมข้าวเหนียว
อืม
ตำแล้วก็อืม อืม บักพริก อืม
อืม
บ่เผ็ดเด้อจ้ะ อืม
อืม
ครับครับ ลองมึง
ครับครับ
อืม
ต้มไก่ไปดูสดต้มไก่ไปดูลูกนี่ลูกสาวมาต้มไก่ใส่มะกอก มะกอกนาเสียงดังแฮะ เนี่ยไปของกินเสียบเห็นบ่
อีสาย
อื้อหือ
เคยเห็นแต่ผู้อื่นกินข้าวอีสายลูกเจ้าของกินข้าวใส่ อืมแซ่บค่ะพี่น้องจำ อืม
ปลาจ่อมนะครับปลาจ่อมข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มื้อนี้
แซ่บคักเลย เห็นบักเขือคืน ได้คือพ่อจ่อมกุ้งของฝากมาตะร้อยเอ็ด
อืม อืม
ว่าแซ่บก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันจ่อมปลาลูกเคาะ
จ่อมปลาลูกคอกเคยกินอยู่บ่ปลาลูกคอก ครั้งแรก
บ่
<laughs> ครั้งแรก
เคยกินแต่ยังน้อย
เคยกินแต่กุ้ง ปลาซิวปลาซิวภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
ปลาซิว ปลาซิว
ชิวๆอันนี้
อันนี้ อืม นี่ปลา
ปลาลูกคอกนี่คือปลาช่อน
อืม
หมูตัวน้อยๆ
ลูกปลาค่อนลูกปลาช่อนนี่เนาะ
อืม แม่นปลาช่อนหมูตัวใหญ่เขามาต้มยำมาเฮ็ดแปะซะมาหยังล่ะจ้ะโอ้โอ้สุดยอดแซ่บบ่เคยกินกันนี่แหละเทื่อแรกแซ่บของเพิ่นอยู่เด้อล่ะเนาะ
อืม เออกินบ่ได้เสียปลาลูกคอกอ่อนเนาะปลาคอน้อยล่ะ
อืม อืมปลาคอน้อยนี่แหละบ้านเฮาก็เอิ้นว่าปลาคอน้อย
อืม ต้มไก่พอเนาะปึ๊บเดี๋ยวจะได้ต้มไก่สดสดเลย
อืมแม่ติดใจอันนี้เลย
แป้งหอมเจอแป้งหอมกินแซ่บนะลูกเนาะอืมส้มตำมาครับมื้อนี้บ่ได้กินอาหารซีฟู้ดบ่ได้กินอาหารภัตตาคารกินอาหารบ้าน
อืม
ๆเนี่ยมีเบิดครับ
มีครบเสร็จกับข้าว
ตำบักหุ่งก็ปัง
ตำบักหุ่งใบใบหยังก่อน
สิซั่น ใบขิงเห็นเนาะ
ใบขิง
หอมหุยๆเด้อ
เก็บเอาอยู่หิมหัว
ใส่กับ ปู ปูนาดองบัดนี้เว
ปูนาดอ้งนี่
ยเจ้านี่หอมหุยเลยล่ะเจ้า
บ่เค็ม
อืม
เค็มบ่เค็ม
มันหอมแล้ว
กลิ่นแบบโคตรแรง
หอม
อืมนี่
อืมอืมอืมเอาละอันนี้ตัด
เออขิงมันตัดขิงจะตัดทุกอย่างนะเฮ็ดทุกอย่างนี่คือปรุงเลยครับผจอมที่ปรุงแล้วนี่
อืม
อืม
อ่ะผู้ลางคนก็บักพริกผง
อืมปรุงแล้วเพิ่มใส่บะเขือคืน
ข่า เออตะไคร้
อืม
มะเขือคืนบักเขือโอ้ยภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังบุรู้จักบ้านเราก็เอิ้นบักเขือคืนนั่นแหละบักผู้ลางคนก็บักพริกผงบักพริกแห้ง
อืม อืม
พริกกับ
จับเด้อจับถือบักเกาะเลยลูกเอ้ย
โอ้ยบักพริกสด
เดมะเร็งมาว่ามันไข้อัน
พริกโดดลูกโดดเก็บเอาเต็มอันเนี้ยกุยก่อนพี่น้องของแซ่บแบบนี้แต่นี่ก็อิ่มเด้พูดถึงเลิกโรงเรียนมากันนี่แหละเลิกโรงเรียนมากันนี่แหละปลุกประแดกหน่อย <laughs> นางอืม
มันยากของห้องแล้วมัน
อืม
นี่เราตำหุ่งนี่แหละเนาะ
อืม
แซ่บ
อืมใช่บักกอก
เนี่ยเดี๋ยวมื้อหน้าพอจะพาไปกินอาหารซีฟู้ดอีกรอบ
ก็ บักกอกบ้านเฮาเละกระตายกินแบบบ้านๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
อืม
กินแต่อาหารซีฟู้ดหลายเขาสิว่าคักอืมคำแบบไงอืมอืม
อ
หอมอืยู่กับปูหอมอยู่กับปูนะมันหอมแล้วก็ถือกันกับบักกอกมันจะออกหวานอยู่เด้
ม ปูมันถือกับกินกับขิงอะหอมเลยเนี่ย
อืมอืมใบขิงก็หอม
ใบขิงลองกินเบิ่งจะว่าห่อแต่ใบขิงหอม
อืม
ดับเบิดทุกอย่างนะกินแต่ขิงอ่ะ
เออเป็นเป็นหยังก็แก้ท้องอืด
อืม
ขับลมเอากินหยังหลายๆจังซี้เนาะพวกเนื้อพวกหยังเนาะเอาอีหลีเด้
อีหลีลูก
ก็กดแล้วแหละว่า
อืม
คิดเข้าแล้วหนึ่งถึงทุกดอกทุกรอบเฮากันเจอหรือ
อืม
ต้มไก่เดี๋ยวมาซุปต้ม
เพราะ
มันแทนมันแทนยาพวกอีโนแหมยาอีโนปวดท้องอืดท้องเฟ้อ
ไก่พ่อดู โครงไก่ไปในลูกโครงไก่
มันกรดไหลย้อน
เยี่ยมปะมามาครับ
จักสิกินอิหยังหลายอย่างโพดพี่น้องขออนุญาตใช้มือล่ะมันค่อยแซ่บใส่ช้อนบ่มันบ่แซ่บตั่วคือเพิ่นว่าล่ะเนาะอืมอืมหอมอยู่กับปูบ้านนะแต่ตัวเดียวก็หอมคัก
อืมในตัวเดียวอีปู
มัน
หอม
แต่แนวแซ่บต้มบักจ่อมก็แซ่บมื้อกล้องก็หิวนำแหละ
ช่วงปลาดุกคอกพอดี
อืม
แต่คนเฮ็ดเราเฮ็ดแซ่บอีหลีเราเฮ็ดเป็น
หือเอาบ่มาเหอะ
อืม
เอาสิพาให้
คือมีอุ้ยเฮาเฮ็ดบ่ว่า
เอาไปเลย
คือมีเฮาเฮ็ดคือกันเลยกับมีเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเป็นคนที่เฮ็ดเป็น
กินบ่ได้จั่งใด ของแซ่บพ้อเจ้าของต้นแนวมักต้น
คนเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเลยเด้
ลูกอีสานของแท้ต้องปั้นข้าวเหนียว
ต้มไก่พ่อไปไหนลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ่
อืมเผ็ดล่ะพี่น้องอืมเผ็ดบักพริกโดดคำใหญ่ๆคำตาสวด
อืม
กุยกุยคำตาสวดบักพริกแหม
บักเขือคืนใส่เข้าไปบัดนี้
ลูกสุดท้ายขอลูกน้อยซะบักเขือคืนกุยบัดนี้น่ะจักแซ่บบ่แซ่บขออนุญาตยกตากล้องก็แนมบ่เห็นถึงกลืนน้ำลายลง
เลื่อนไปเรื่อย
อืม
เห็นปะ เนี่ย นะหิวแล้วครับ
อืม
ลูกสาวกันเล่นทุกอย่างเลย
อืม
แป้งหอมกินแซ่บเล่นทุกอย่างเลยแป้งหอมกินชอบนี่พูดแล้วก็
แบบ อืม บ่มีขาย <laughs> บ่มีขายหรอกพี่น้อง
ใส่อีกแล้วนี่
อืม แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดฝาก โดนๆเทื่อจะได้กิน
ใส่คนไว้อย่าเพิ่งปรุงหลายเดี๋ยวมันเสียเบิด
อืม แม่น บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดใส่ขี้บ่เอาขี้บ่
อยู่ที่คนเฮ็ดเป็น
ก็บ่รู้เดะพี่น้อง
หรือว่าเป็นกันเน่าเด้อ
น่าจะ เอาขี้มันมันมีขี้อยู่บ่ก็บ่จักนะ ปลาน้อยเนาะ ปลาน้อยออกมาใหม่ๆก็สิเคยเห็นอยู่ตั่วเนาะน่าจะเอาออกอยู่ดอก คือลูก
บ่บ่ได้เอาดอกแต่ว่าอยู่ว่าเขาจะปรุงจั่งใดบุ
เออ มันบ่ขมเด้ ปลาน้อยมันบ่ขมเด้เออบ่มีบ่มีขี้บ่มีหยัง
ยังบ่มีขี้ แต่ปลาซิวนี่แซ่บอะ
อยากให้ลองเบิ่ง ผู้ใดบ่
อืม
บ่เคยกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อคันเฮ็ดเป็นเนาะเห็นบ่อ้าย
อืม ส้มปลาน้อยเออส้มปลาจ่อม
อืม แซ่บ คือกันกับจ่อมกุ้ง จ่อมปลาซิว
จ่อมกุ้งยังว่ามีข้างในคือเนื้อปลาลูกคอกเด้
อืมอันนี้มัน บ่รู้อะ บอกบ่ถูกต้องลอง
ไปเก็บไป
ขออนุญาตเก็บก่อน
ไปกินมื้อใหม่
ไว้กินคาบไหม
ครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเด้อคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผ
ปิดพระอบ
ม
ผักผักผักสุดยอด
สวัสดีครับ
กินได้หลายคาบอยู่นี่
อืม